ความสยองเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายกันแล้ว เรื่องราวของฆาตกรสุดวิปริต คดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ยังไม่มีใครสามารถไขปริศนานี้ได้ ครั้งนี้เหยื่อผู้โชคร้ายตกเป็นของครอบครัวฮอร์น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คดีฆาตกรรมครอบครัวฮอร์น เคอร์ติส ฮอร์น อาจารย์สอนการเขียนเชิงสร้างสรรค์ ถูกกล่าวหาว่าตัดหัวเทเรซาผู้เป็นภรรยา และจับลูกสาวสองคน ได้แก่ แมรี่ วัย สิบสอง ปี และแคทเธอรีน วัย เก้า ปี กดน้ำในอ่างอาบน้ำจนขาดใจตาย สมาชิกครอบครัวทั้งสี่คนถูกพบเป็นศพในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีดเชฟขนาด แปด นิ้ว ถูกพบใกล้กับร่างของเทเรซา หลังจากที่ฆาตกรแทงเธออย่างสุดกำลัง จนใบมีดหักออกจากด้ามจับ จากนั้นก็จัดร่างไร้วิญญาณของพวกเธอให้อยู่ในท่าที่ผิดธรรมชาติในห้องใต้ดินของบ้าน ก่อนจะเดินไปที่โรงรถและยิงตัวตายด้วยปืนลูกโม่ Smith and Wesson รุ่น หกแปดหก เหมือนกับทุกครั้ง จดหมายเขียนด้วยรหัสลับในการ์ดสีชมพูถูกพบในที่เกิดเหตุ ลงนามว่า Longlegs เพิ่มเติมอีกข้อสังเกตที่ได้ คือมันมักจะเลือกเหยื่อที่เป็นครอบครัวพลเมืองตัวอย่าง พ่อแม่ที่มีหน้าที่การงานที่ดี ส่วนลูกๆก็เป็นนักเรียนดีเด่น ซึ่งครอบครัวนี้อาศัยณบ้านหลังนี้มากว่า สิบสอง ปี และเป็นที่รักของเพื่อนบ้านในละแวกนั้น ลุงคนหนึ่งบอกกับนักข่าวจากสำนักข่าว Local เท็น News ว่า ครอบครัวนี้เสียชีวิตมาแล้ว สี่ วัน ก่อนจะมีคนมาพบศพ มีการพบกล่องของขวัญที่ยังห่อไม่เสร็จบนโต๊ะกินข้าว บ่งบอกว่าครอบครัวฮอร์นกำลังเตรียมจัดงานวันเกิดให้กับแมรี่ พวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างปกติ แต่กลับมีสิ่งไม่ปกติเข้ามาทำลายพวกเขา ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปี ที่ฆาตกรลองเล็กซ์ทรมานจิตใจผู้คน ทำร้ายชีวิตไปมากกว่า สิบ ครอบครัว ถึงเวลาแล้วที่ เอฟ บี ไอ จะรื้อคดีนี้กลับขึ้นมาอีกครั้ง ในเมื่อทุกคดีบ่งชี้ไปที่เป้าเดียวคือ Longlegs รหัสปริศนาที่มันทิ้งไว้คืออะไรกันแน่ หยุดมันให้ทันก่อนมันจ้องเล่นคุณ